โอเคนะ take 7 take สุดท้ายแล้วไอ้เหี้ย ขี้เกียจถ่ายแล้ว เอ้ย โอเค ก็สวัสดีด้วยนะครับทุกคนก็วันนี้ก็อยู่กับช่อง Simple Plane3452 เนี่ยจะมาเล่นเกม Roblox แบบ car dealership กันอีกแล้วนะครับผม ก็ นั่นแหละผมถ่ายเยอะมากเลยเหี้ย หัวร้อนเลยอ่ะ คือผมถ่ายมาหลาย take มากทุกคน ประมาณ 6-7 take ได้มั้งอ่ะ คือแบบถ่ายเยอะจริงๆทุกคนแบบ คือพื้นที่จะเต็มอยู่แล้วเลย พื้นที่52 กิกเลยตอนเนี้ย เอ้าออกไปแล้วอ่ะโอ้โห ก็ไม่รอเลยอ่ะ เดี๋ยวขอไปบอกเพื่อนมาเองนะว่าไฟล์หาย โอเคเดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งเพื่อนผมน่าจะเข้ามานะเดี๋ยวผมรีวิวไอ้นี่ก่อนเลยกันนะ ไอ้ปอร์เช่เลยวะ เคนยาเทอร์โบ อะไรสักอย่างเคนยาเทอร์โบเอสเปล่า เทอร์โบเอสนั่นไอ้นี่เปล่าปอร์เช่ไทคาน ไอ้ปอร์เช่ไทคานเทอร์โบเอส ไม่รู้ทำไมมีคำว่าเทอร์โบนั้นมันเป็นรถไฟฟ้าด้วยซ้ำมารีวิวปอร์เช่หรือว่านี่ดี มารีวิว Aston Martin ก่อนแล้วกันนะว่าคุ้มไหมนะ Aston Martin อยู่ไหนวะ Aston Martin นี่โอเค นี่คือ Aston Martin นะทุกคนโอ้ my god น่าเกลียด น่าเกลียดโคตรเลย ก็ ใช่นี่คือ Aston Martin top speed อยู่ที่382นะทุกคน ก็ถือว่าไม่ได้แรงอะไรมากนะ เพราะว่ารถที่ผมขับปกติอยู่แล้วมันวิ่ง500กว่า ก็ไม่ค่อยรู้สึกเร็วเท่าไหร่382ปกติขับรถประมาณ500กิโล500กิโลเมตร คือแบบไกลมากคือแบบเร็วมาก คือผมไปบอกเพื่อนมาแล้วว่า ไฟล์มันหายนะคนไฟล์มันหาย ไฟล์คลิปมันหายนะคน ไฟล์คลิปมันหาย คือเอาจริงๆคือถ่ายมาหลายรอบนะทุกคน คือ take 7แล้ว คือแบบตึงจัดอะโอ้โห คนมีความพยายาม <laughs> take 7อะไอ้ <coughs> ว่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะถ่ายจากเครื่องเก่าผมแล้วกันนะ ถ่ายแบบถ่ายวิดีโออะไรเงี้ยเพราะว่า มันถ่ายจากแอปอย่างเงี้ยคือมันไม่ไหวทุกคน คือไฟล์มันรับไม่ไหวไงคือมันเล่น2คนอะ ก็คือมันแหลกแล้ว คือแบบตึงเกินน่ะ ตึงเกินนะตึงเกิน โคตรตึง ตึงจัดขอเชิญเพื่อนไปหน่อยนะ คือเพื่อนมันไม่ค่อยเอาเพื่อนมันไม่ค่อยตอบไลน์เท่าไหร่นะ อ้าวเชียร์แล้วมันหายไปเลยเชียร์เอ้ย หายไปเลยอ่ะ ไม่เป็นไรนะคนเดี๋ยวไปเชื่อมาใหม่ เพราะว่าวันนี้คือแอปมันหลุดนะ ก็เดี๋ยวผมมีวิธีใหม่แล้วคือ การเอาเครื่องเก่าผมนั่นแหละเอามาถ่ายนะ <laughs> เอามาถ่ายวิดีโอให้คน ไม่ใช่ไอ ไม่ได้ถ่ายแบบแอปอย่างเงี้ย แต่อาจจะดูไม่ค่อยรู้เรื่องนะเพราะว่าแสงจะเข้า แล้วก็เสียงเข้าก็ขอโทษด้วยนะทุกคนเพราะว่า ในไอคลิปหน้าที่ผมจะทำอ่ะ ถ้าเกิดเสียงมันเข้าก็ขอโทษด้วย เพราะว่ามันถ่ายจากแอปไม่ได้จริงๆทุกคน คือถ่ายจากแอปปุ๊บมันหลุดเลยอ่ะ คือมันถ่ายไม่ได้ทุกคน คือผมมีที่ตั้งอยู่นะเป็นโมเดลรถอะ คือไม่รู้ซื้อมาทำไมอะก็ซื้อมาตั้งโทรศัพท์แล้วกัน สำหรับการรีวิวก็มีแค่นี้แหละ ไปละ บาย